อร่อยมาก
จานยักษ์กับจานเล็กเนี่ยต่างกันไหมน้ำจิ้ม
มาก น้ำจิ้มเขาก็ นะ
แต่เคยกินแล้วไม่เคย แต่ว่าจานเขาใหญ่มากแล้วในจานนี่ของเยอะมากเลยอะไรมั่งเมนู
ใช่ อันนี้หอยนิวซีแลนด์เนี่ย
ที่ตัวใหญ่มากเลยนะ
ตัวเท่าช้อนอ่ะ
อ่า
แบบใหญ่มาก ใหญ่มากแม่ดู
ใหญ่กว่าช้อนอีก
อืม อร่อย
พี่ปอนคะถึงตรงไหนเลยเนี่ยหนูดูไม่ออกเลยเนี่ย
ถึงตรงไหนแล้วคะ
ลมลื่นมาก
ถึงตรงไหนเดี๋ยวชี้เลยค่ะหนึ่ง
ว้ายนี่ค่ะทุกคนนอกจากเข้าซอยเนี่ยได้ข่าวที่นี่มีร้านยำนี่
มีร้านยามมีร้านข้าวซอยมีร้านกาแฟมีร้านเค้ก
ป้ายเริ่มเลย อุ้ย
มีร้านซูชิ
คือมาฝากเขาไว้กับที่นี่ได้เลยนะคะทุกคน
ครับผมเดี๋ยว
รับประกันความอร่อย
คือเราได้ยินข่าวมาไงเราก็เลยมาตามล่าหายำเขาบอกว่ารา
นี่ เขาบอก
คาถูกมากแต่ว่าอาหารแบบมโหฬารอลังการเราก็เลย
รับ บทนางสัมภาษณ์
ครับ
อยากมาพิสูจน์ดูว่าเป็นยังไง
ได้เลยครับ
รับบทนางสัมภาษณ์หนึ่ง
เขาตอนนี้เป็นยำประเภทไหนคะยังไง
ตอนนี้คือเราจะเป็นยำโปรโมชั่น20 บาทครับจานทุกจาน20 บาทครับ ใช่
ชื่อร้านอะไรคะ
ร้านเลยยำครับ
อันนี้ signature ของร้านเป็นอะไร
signature ของร้านจะเป็นตัวยำ20 บาทครับในโปรโมชั่นนี้ก็คือหมดวันที่8วันศุกร์หน้าครับ
อ๋อนอก
แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นยำตัวจานใหญ่ครับก็คือ150 บาทเป็นเซ็ตของเลยยำครับ
อ๋อพิเศษ150 บาทเองอะ
ใช่ครับเป็นจานใหญ่มากเลยครับเป็นจานถาด
จานใหญ่มากด้วย
โอ้ย
งั้นเดี๋ยวพี่จะต้องเอามาให้น้องชิม
ใช่
ใช่ครับเดี๋ยว
แล้วว่ามัน
ฉัน
จัดให้
เป็นยังไง
ก็อยากดูแล้ว
ได้เลยครับ
พ่อขาแซบพ่อขาแซบ
น่ะ
ไหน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 ขอดูที่ขอดูที่
นอกจากยำนะคะยังมีนี่มีพวกสปาเกตตี้มีผัดกะเพรามี
ไหนคะผัดกะเพรา
แต่ เอาอันนี้ค่ะ
เออ
น่า
อ๋อมีตามสั่งด้วย
คือ สังเกตคือชิ้นเบิ่ม
เอ๊ะได้ข่าวว่านอกจากเราพาไปชิมอาหารอีสานแล้วอะเรายังพาไปชิมอาหารฝรั่งด้วยใช่ไหม
โอ้ยสั้น
มีใช่ไหม ใช่ไหมคะ
ตอนนี้เราจะมีตัวเป็นสเต็กด้วยครับเป็นสปาเกตตี้ครับเพื่อรองรับลูกค้าในหลายๆกลุ่ม
โอ้
ตอบรับลูกค้าคือเท่ากับ
เท่ากับ
หาย
ก็คือบอก
คือเรียกได้ว่ารองรับทุกสไตล์การกินก็ว่าได้
ที่ในราคา20 บาทเนี่ย
นั่นสถานการณ์โควิดอย่างนี้ราคาถูกอย่างนี้หาที่ไหนไม่ได้เดี๋ยวเรา
ใหญ่
ไป
ผักด้วย น้ำยำไปเลยจ้า เหมาะสำหรับคนแบบว่าสายแบบสายยำ นัวจริง นัวมาก ต่อมาค่ะทุกคน นี่ อันนี้เป็นยำปูนะคะ แล้วคือใช้ปูไข่ด้วยแค่20 บาทเท่านั้นเอง อันนี้ไม่ไหวแล้วจริงทุกคน ขออนุญาตใช้มือเลย นี่ ดูไข่เยิ้มๆ ตรงๆนั่นแหละ นี่ เนื้อเขาแบบว่าแน่นมากอะเนื้อหวานสุด ปูม้าเด็ดมาก ต่อมา อันนี้ปูม้าผ่านเลยเลิศ ต่อมา ยำไข่แดงค่ะทุกคน เป็นไข่แดงเค็มใช่ไหม นี่
มันเค็มจริงไหมอะ
ก็ต้องลอง นี่
ไข่แดงมากเลยอะฉ่ำ
จริงทุกคนฉ่ำมาก
ฉ่ำเลยอะ
เต็มเต็มคำจ้า มายั่วมันนัวๆกันเลย ไข่แดงมันมาก
เค็มไหม
โอเคเลยอะกำลังโอเคไม่เค็มจัดไป นัวเลยกำลังอุ้ยมันอะ
น้ำจิ้มเป็นไงรสชาติจัดจ้าน
น้ำยำเนี่ย กลิ่นของพริกแล้วก็กลิ่นพวกปลาร้าเครื่องปรุงเขาแน่นมากกลิ่นมันโชยมาเลยตอนกินนะทุกคนเหมาะกับสายปลาร้าด้วย
อันนี้คือ
และสำหรับใครที่ไม่ชอบปลาร้านี่ค่ะ เป็นน้ำยำแบบไม่ใส่ปลาร้าอะเรามาลอง
อ๋อคือบอกได้ว่าเอาใส่ปลาร้าหรือไม่ใส่
ใช่กินเผ็ดมากไม่เผ็ดหรือว่าเผ็ดน้อยก็แบบว่าอันนั้นมาได้เลย
โอเค
อันนี้เป็นกุ้งดองน้ำปลาค่ะ กุ้งดองน้ำปลาตัวแบบ นั่นๆเลย อะไรนะ กุ้งเนื้อแน่นมาก มากถึงมากที่สุด บอกเลย เลิศอ่ะ ชอบจังเลยไม่อยากกลับบ้านเลยทุกคนบรรยากาศก็ดี ต่อมา หอยค่ะ
หอยแครง
ใส่หอยก็มาแล้วเนี่ย
หอยแครง
เราใช้มือเลยนะตะกล้อง นี่น้ำ เราลองแบบว่าไม่ปลาร้าบ้างดีกว่านี่ หอยแครงนัวมากอ่ะ หอยแครงหวานมาก
หวานมาก
จริง คือตัวแบบ20 บาทเท่านั้น
เพราะคนข้างๆจำเงินเนี่ย <laughs> ข้างๆหัวใจไม่ไหวแล้วอะ
อิ่ม แต่ว่า ร้านเขาคืออร่อยทุกอย่างจริงนี่ต่อมาเมื่อกี้กุ้งดองน้ำปลาใช่ไหม นี่ กุ้งสด อันนี้เป็นยำกุ้งสดนะคะ
ไม่ตัวใหญ่นะเนี่ยไม่ได้ตัวเล็กนะตัวใหญ่นะ
ไม่ใช่เล่นๆนะ20 บาทได้ขนาดนี้คือคุ้มแล้วนะ
แล้วจานนึงมีสี่ตัวตัวใหญ่ด้วย
นี่ จิ้มมาเลย พริกโอ้ยดูพริกนี่ดูพริก ตะกล้อง มันรู้
คือน้ำลายท่วมขาแล้วตอนนี้คือ
อุ้ยมันไม่มีอะไรจะพูดแล้วคือมันอร่อยจริง
<laughs> มันคุ้มจริงนะคือเขาเยอะมากอะ20 บาทอะ
จริงๆและอันนี้เป็นโปรถึงวันที่15เท่านั้นนะคะทุกคน
โอ้ย
สำหรับใครที่อยากมาตำโปรนี้จานละ20 บาทเท่านั้น
รีบมาเลยเนาะรีบมาเลยนะ
รีบมาเลยค่ะถือว่าราคาโคตรคุ้มทุกคน
เออ ไม่ได้หาง่ายๆนะปริมาณเยอะขนาดเนี้ย แล้ว
ไข่เยี่ยวม้า
อยู่ไม่ไกลด้วยออกจากตัวเมืองโพธารามออกมาตรงเนี้ยแค่ไม่กี่กิโลเองครึ่งครึ่งหนึ่งระหว่างโพธารามกับตัวเมืองราชบุรี
นิดเดียวเองใช่ นี่อันนี้
สวนศิลป์บ้านดินเนาะ
ใช่ค่ะมีที่ทำ DIY มีทุกอย่างให้คุณเลือกสรรเลยอ่ะ ไข่เยี่ยวม้า นี่ค่ะทุกคนเรามาต่อที่ยำวุ้นเส้นค่ะ อันนี้ทีเด็ด โอ้ยหนูร่วงอ่ะ อร่อย อร่อยจริงทุกคนอร่อยมากอร่อยมาก อันนี้ เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าไข่เยี่ยวม้า
ยำไข่เยี่ยวม้า
<laughs> หมื่น น้ำยำ
เต็มปากเต็มคำเลยเนาะ
คำใหญ่คำใหญ่มาก ต่อมา อันนี้ไปแล้วต่อมาเป็น นี่ค่ะเมี่ยงกุ้ง
นี่กุ้งจานใหญ่มากอ่ะ20 บาทขายได้ไงอ่ะคือผักสลัดอ่ะผักสลัดก็ราคาแพงนะเพื่อนๆนี่หอมหอมเจียว
โห คนดู กระเทียม หนูเรียกกระเทียม
เอากระเทียมหรือหอมเจียวเออ
หอมเจียวหอมเจียวไม่ผิดเรียกผิด อุ้ยทุกคนใหญ่มากขออนุญาตนั่นนะ นี่ทุกคน มานี่มานี่นี่แล้วก็มีกุ้งตัวแบบเน้นๆน่ะ แป๊บนึงนะคะทุกคนต้องแกะของกุ้งก่อนจะแทงคอ <laughs> นี่แล้วก็น้ำเขาเป็นน้ำจิ้มสูตรเด็ด โอ้ยนี่เผ็ดนะว่าเขาจัดจาน
เด็กกินได้ไหมทนไหวไหม อ๋อแต่น้องกินรสจัดอยู่แล้วเนาะ
ว้า เผ็ด <laughs> มันรุ่มมาก มานี่นะคะก็คือจานใหญ่มาก
โอ้ลอง signature
signature ของทางร้านเป็นไง ต้องหลบเลยนะทุกคน
ต้องหลบให้เขาอะต้องหลบให้เขา
ต้องหลบไปเขาจริง
เราต้องเคลียร์พื้นที่หลบให้เขาก่อน
นี่เต็มพื้นที่เวอร์ มาปลาหมึก เนื้อคือแบบ เด้งมาก เนื้อเขานวลมากเลยอ่ะ อร่อย มันหมึกมาก นี่อันนี้เป็นหอยนางรม
โอตามะ โอตามะทำไง
อร่อยมาก
จานยักษ์กับจานเล็กเนี่ยต่างกันไหมน้ำจิ้ม
มาก น้ำจิ้มเขาก็คือรสเดิมเลยนะ
ก็ เป็นสูตรรสชาติเดียวกันแต่ว่าจานเขาใหญ่มากแล้วในจานนี่ของเยอะมากเลยอะไรมั่งในเนี้ย
ใช่ อันนี้หอยนิวซีแลนด์นี่
นี่ตัวใหญ่มากเลยนะ
ตัวเท่าช้อนอ่ะ
ว่า
แบบใหญ่มาก ใหญ่มากแม่ดู
ใหญ่กว่าช้อนอีก
อร่อย เฮ้ย คนนี้คือแบบว่า แน่นอนทุกคน
คือจานเนี้ยคือกินได้สามสี่คนเลยนะ
คนเดียวกินไม่หมดจริงนะ
คนเดียวกินไม่หมดจานใหญ่มากเลยอะ
ทำไมมาก
แล้วจะมีอะไรบ้างนะมีแซลมอนเนาะแซลมอน ปู
ปลาหมึก
ปูม้าไข่
ไข่เยิ้มจริงนี่
แล้วนี่ปูม้าไข่นี่เห็นไหมไข่ยังแบบโห ตัวใหญ่นะเนี่ย
ใช่
แล้วอะไรปลาหมึก
ปลาหมึก
กุ้ง
ข้าวโพด
ข้าวโพดนี่หอยแครงหอยแครงหอยแครงเพื่อนๆดูนี่
หอยนางรม
เห็นไหมมีหอยนางรมด้วยเหรอ
ใช่นี่หอยนางรม
อุ้ยจานนี้แบบ
เห็นแล้ว
เยอะอะคุ้มคุ้มมาก
นี่หอยนางรม
นี่มีอะไรนะไข่เยี่ยวม้า
นี่ หอยนางรมไข่เยี่ยวม้า
โอ้นี่หอยนางรม
นี่ไงหอยนางรม
อ่าไข่เยี่ยวม้า
ไข่นี่ไข่แดงเค็ม
ไข่แดงเค็มโอ้เรียกว่าครบเลยเนาะเป็นซีฟู้ดแบบมาครบเลยอะ
เนี่ย ครบอรรถรส ใช่
เดี๋ยวเอามาให้แม่
บอกเพื่อนๆบอกพลาดไม่ได้นะบอกขอบอกเลยเนี่ย
จริงๆทานไม่ได้จริงๆ
สายยำทั้งหลายนะ
ขอลองชิมหน่อย
มันนัวมาก มันนัวมันครบรสทุกอย่างเลยทุกคนเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดคือนัวรสโดดเด่นมากทุกคน นี่และราคาแค่150 เท่านั้น
บอกเลย ชอบเร็ว
ทุกคนคิดดูว่ามันจะแบบว่าอลังการขนาดไหน
เนี่ยช่วงคลายล็อกดาวน์โควิดเนี่ยอยากให้มาลองกันนะเพื่อน
ใช่ ไปลองมาชิมแบบว่ามันแบบที่เราโม้หรือเปล่านี่
ๆมันคุ้มมากเลยอ่ะ มันคุ้ม
กินแบบต้องมีคนแบบว่านี่นี่นี่ช้อนส้อมปริศนาว่าสั้นนี่ทุกคน อุ้ย <laughs> อึกอะกินแบบว่า อร่อยมาก โอเคทุกคน วันนี้ก็ประมาณนี้ สงสารแต่แม่ป้าบู โอ้ แม่บูจ๋า จ๋า แม่กินข้าวยังจ๋า กำลังกินจ้า คือคนเดียวแล้วว่า ทุกคนที่นี่นอกจากเรากินอิ่มแล้วใช่ไหม
อ่ะ
เรายังสามารถมาเผื่อแผ่ความอิ่มให้กับน้องปลาทุกตัวด้วย
โหเข้ามาในนี้นี่มีครบเลยเนาะเราก็มานั่งพักผ่อนให้อาหารปลาได้เนาะ
บรรยากาศ ใช่ บรรยากาศคือเลิศมากนะทุกคน อยากให้ทุกคนได้มา แบบว่าสูดบรรยากาศที่สดชื่นสดชื่นแบบนี้ด้วย
อืม
นะคะทุกคน นี่ น้องปลาเต็มเลย
มีนางฟ้าอยู่ข้างหลังด้วยอ่ะเธอฉันว่าหน้าคุ้นๆนะเนี่ยฮะ อ๋อทะลุออกมาจากร้อยมาลัย
เอามาเก็บเงิน
มาเก็บเงิน
ก็จะเป็นที่ให้อาหารปลา
มาเก็บเงิน
อ๋อ
คือทุกคนที่นี่เป็นกันเองทุกคนเลยนะคะทุกคน
อันนี้เธอไม่รีบใช่ไหม
ค่ะ
ไม่รีบเราแบบว่า โอเค
ดูดีมีอนาคต
ดีลูกสวย
ไปเดี๋ยวไปเอากระเป๋าแล้วก็เดี๋ยวไปเดินให้พี่เขานิดนึง
ไม่ใช่แฟชั่นว่า แล้วหนูเดินชุดนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่มีเลยค่ะเที่ยว
เลิศ
แม่เดี๋ยวเดินไปดูกระเป๋าฝั่งโน้นครับ
อ๋อมีฝั่งนู้นนี่
ได้
นี่บรรยากาศโดยรอบนะคะคือ
ดีอ่ะฝั่งโน้นอ่ะ
ร่มรื่นมากค่ะเนี่ย มีที่จอดรถสะดวกค่ะ อันนี้โซนตะบองเพชรหลากหลายสายพันธุ์มีการเพาะพันธุ์ขึ้นมาใหม่ด้วยนะคะก็เข้ามาชมช็อปนี้ได้ค่ะด้านข้างก็ จะเป็นร้านข้าวซอย ร้านข้าวซอยก็ คือที่นั่งแบบชิลๆสบายๆค่ะบรรยากาศเป็นกันเอง ค่ะ นะออกไปนี่โซนด้านหน้าเนาะนี่โซนด้านข้างนะคะ เนี่ย ระหว่างทางเดินเนี่ยเราก็จะเห็นวิวทิวทัศน์มีที่นั่ง เป็นจุดๆคือถ้ามากันเยอะๆเนี่ยก็จะไม่แออัดเพราะว่าเขาจะมีจุดนั่งพักคอย ทุกคนโซนเนี้ยคือแม่ชอบมากเลยอ่ะ มันเป็นอะไรที่แบบคือขึ้นมาแล้วเหมือนอยู่คนละโลกกับโซนเมื่อกี้ที่เราผ่านมานะโซนเนี้ยดูดิ ต้นกล้วยค่ะ เห็นไหม เห็นไหม
มีไม้ใบมีไม้ด่างมีกล้วยด่างมีบอนมีอะไรเงี้ยครับ
ไม้ใบไม้ด่างธรรมชาติ คือดีอ่ะ
เย็นนะแม่เนาะ
ใช่เย็นมาก
5 6 7 8 9
เอาอะไรนะเอาอะไรออกมาจากดงนะ อ่ะ อ๋อนางแบบกล้วยด่างอ๋อ
โพสหนึ่ง โพสหนึ่ง
เธอเป็นนางพญาด่างเหรอคะ อ๋อ